วันที่สองของการเดินทาง เราเดินทางจากอำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ไปสู่ดอยเสมอดาว จังหวัดน่าน โดยมีแผนการเดินทางคร่าวๆ คือเราจะขี่รถเข้าทางอำเภอเวียงสา แล้วขึ้นไปพักที่ดอยเสมอดาวหนึ่งคืน ที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อข้างหน้า ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่เขตจังหวัดน่านแล้วนะครับ โดยเส้นทางจากอำเภอร้องกวางเข้าสู่จังหวัดน่านนะครับ ช่วงแรกถนนดีมากเลยครับ แต่ประมาณครึ่งทางหลังจะมีการซ่อมแซมถนนนะครับ อาจจะทำให้การจราจรล่าช้าไปบ้าง ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงจุดตรวจคัดกรองก่อนเข้าจังหวัดนะครับ เราก็จะขี่รถวนเข้าไปเพื่อตรวจคัดกรองนะครับ แต่ว่าวันนี้คนเยอะมากเลย เจ้าหน้าที่ก็เลยให้สิ่งหนึ่งกับเรามา แล้วก็ผ่านได้เลยครับ สิ่งที่เจ้าหน้าที่ให้เรามานั่นก็คือ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ครับ คิว อาร์ Code น่านปลอดภัย ก็ให้เราสแกนเข้าไปแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เขาจะคัดกรองเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อก่อนครับ เดี๋ยวค่อยกรอกคัดตรวจคัดกรองอีกทีนึง ตอนนี้ก็มาถึงสี่แยกอำเภอเวียงสาแล้วนะครับเนี่ย เรียกสี่แยกหรือเปล่าไม่รู้ครับ มีแยกเยอะมากเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ เราอีกหนึ่งชั่วโมงเราน่าจะถึงดอยเสมอดาว ก็ตั้งใจขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกให้ทันนะครับ ก็เดี๋ยวพาวาร์ปขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกกันก่อนครับ ซึ่งน่าเสียดายครับวันนี้เมฆเยอะ ก็เลยมองไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่ก็สวยอยู่ครับตอนเย็นที่นี่ โอเค เดี๋ยวไปหาที่พักกันก่อนครับ พอดีตอนแรกขึ้นมาเจ้าหน้าที่บอกว่าลานกางเต็นท์เต็มนะครับ แต่พอผมเดินดูผมเจอสองจุดครับ ตรงนู้นกับตรงนี้อ่ะ น่าจะพอกางได้ ก็เลยไปขอเจ้าหน้าที่เขากาง ซึ่งเขาก็อนุญาตนะครับว่าให้กางได้ เพราะว่าเรามาคนเดียว เราก็เลยได้ปักเต็นท์นอนคืนนี้ที่นี่ดอยเสมอดาวครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนของที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีครบทุกอย่างเลยครับ มีทั้งสามารถชมพระอาทิตย์ตกก็ได้ พระอาทิตย์ขึ้นก็ได้ ทะเลหมอกเราก็ดูได้ แถมดูดาวได้ด้วย ถ้าฟ้าเปิดนะครับ แต่ว่าวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับ เป็นที่น่าเสียดายมาก ก็คือเมฆเยอะมากเลย เรามองไม่เห็นดาว แต่ก็ ไม่เลวร้ายเสมอไปครับ เรายังมีไฟตรงนู้นครับ ก็คือเป็นไฟของเมืองด้านล่างเรา สามารถมองเห็นแล้วก็ชมแทนแสงดาวของวันนี้ได้อยู่ครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ครับ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนละกันครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางต่อ พอกลับมาที่เต็นท์นะครับ ก็มาเจอกับตะขาบตัวใหญ่มากเลยครับ อยู่ข้างเต็นท์เรา เราก็เขี่ยเข้าไปในป่านะครับ แล้วก็สำรวจรอบเต็นท์ว่ามีตัวอื่นอีกไหม ก็ไม่มีนะครับ ก็เข้านอน แล้วก็ใช้ที่รองนอนปูช่วยครับ กันไปอีกชั้นหนึ่ง ก็ทำเราระแวงอยู่พอสมควรเลยครับตอนนอน ตอนนี้ก็เวลาหกโมงเช้านะครับ ซึ่งเมื่อคืนแทบไม่ได้นอนเลยครับ ระแวงตะขาบด้วยหนึ่งกับลมแรงมากเลยครับเมื่อคืน ทำให้เราตื่นขึ้นมาปักสมอบ่อยมากเลย เพราะว่าดินมันอ่อนนะครับ แล้วสมอมันหลุด โอเค เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันครับ ไปลุ้นว่ามีทะเลหมอกไหม แล้วก็ไปดู พระอาทิตย์ขึ้น แต่ไม่น่าเห็นนะครับ เพราะว่าเมฆเยอะมากเลย เดี๋ยวลุ้นหมอกอย่างเดียวครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นไม้คู่นะครับ แลนด์มาร์คหนึ่งของดอยเสมอดาว ซึ่งวันนี้คนเยอะพอสมควรนะครับเนี่ย น่าจะมาชมหมอกกัน ไม่รู้มีหรือเปล่าครับด้านบน แต่พระอาทิตย์ขึ้นน่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่าเมฆเยอะมากเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบครับของดอยเสมอดาว เต็นท์เยอะนะครับ วันนี้เพราะลานกลางเต็นท์เต็มเลย โอเค ประมาณนี้ครับ อ่ะไป เดี๋ยวเดินขึ้นไปด้านบนกันต่อครับ ไปลุ้นหมอกกัน และเราก็เดินมาถึงข้างบนสุดของดอยเสมอดาวแล้วนะครับ ซึ่งหมอกวันนี้ก็ ไม่มีเนาะครับ วันนี้ไม่มีหมอก ก็เป็นที่น่าเสียดายครับ แต่ก็สวยครับวันนี้บรรยากาศก็เห็นไปอีกแบบนะครับ เห็นวิวภูเขาดูวิวทิวทัศน์ชัดเจน มองเห็นแม่น้ำน่านด้านล่างด้วยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังชมวิวอยู่นะครับ เราก็หันไปเห็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งครับ ซึ่งเขาขึ้นมาวาดรูป วิวทิวทัศน์ด้านบนดอยเสมอดาว ซึ่งฝีมือดีมากเลยครับ รูปสวยมาก ก็เลยขอพี่แกถ่ายรูปมาหลายช็อตอยู่เหมือนกันครับ เอามาให้ได้ชมกัน และนี่ก็เป็นการมาที่ดอยเสมอดาวเป็นครั้งที่สองของตัวผมเองนะครับ ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าครั้งแรกที่ผมมาผมประทับใจมากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นละกันที่ทำให้ผมรู้สึกอยากออกเดินทางท่องเที่ยว เพราะว่าเป็นที่แรกที่ผมมาแล้วผมเจอทะเลหมอกก็คือที่นี่ พร้อมกับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งสวยมากเลย ก็เลยทำให้ผมอยากวนกลับมาที่นี่อีกสักรอบหนึ่งเพื่อมาเก็บบรรยากาศต่อนะครับ ซึ่งถามว่ารอบนี้มาไม่เจอทั้งพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นไม่เจอทั้งหมอกรู้สึกยังไงก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจขนาดนั้นนะครับ ก็ยังเป็นอีกมุมนึงละกันที่เราได้เห็นของที่นี่นะครับ เพราะว่ารอบนั้นเราก็เห็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งรอบนี้เราก็เจออีกแบบหนึ่งเหมือนเราเปลี่ยนบรรยากาศ ที่เราได้เจอณสถานที่ที่เดิมที่เราเคยมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราต่อไปก็คือถนนหมายเลขสามที่อยู่ณอำเภอบ่อเกลือนะครับ แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวจะขอแวะไปที่ผาชู้ก่อนครับ เพราะว่าไม่ไกลจากที่นี่มาก แล้วก็ก่อนถึงทางไปผาชู้เราก็จะมาเจอกับจุดชมวิวปลายฟ้านะครับ อยู่เลยทางเข้าดอยเสมอดาวมานิดเดียวครับ ประมาณสองร้อยเมตรได้ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปยังผาชู้ก่อนครับ ไปชมที่นู่นสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างก็ตรงมาไม่ไกลนะครับ เราก็จะมาเจอกับสามแยกทางเข้าตรงมาประมาณสามกิโลเมตรครับ เราก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าไปต่อ แต่ว่าทางลงชันนิดนึงนะครับ อันนี้ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังครับ เพราะว่าถนนมันเป็นคอนกรีต ก็มอไซค์ผมก็จะกระโดดนิดนึงครับ เพราะว่ายางไม่ค่อยดีแล้ว อ่า พอตรงมาสักพักเราก็จะมาเจอกับป้อมตรวจนะครับ ซึ่งเราเขาก็จะตรวจบัตรเราว่าเรามีบัตรมาหรือยัง ซึ่งสามารถใช้บัตรจากดอยเสมอดาวเมื่อคืนเข้าต่อได้เลยครับ
มีบัตรเข้าอุทยานยังครับ
เอ่อ มีของดอยเสมอดาวของเมื่อคืน
ดูนะครับ
เดี๋ยวผมหาก่อนครับ แต่ว่าผมหาบัตรผมไม่เจอครับ ไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหน
ผมไม่ติดสติ๊กเกอร์ให้เนาะ
ครับ
สติ๊กเกอร์แบบนี้เขาไม่ติดเนาะ
ไม่ได้ติดครับ
ผ่านสติ๊กเกอร์ผ่านนะเขาไม่ติดเนาะ
ครับ ผมมาตั้งแต่เมื่อวานกลางคืนนะครับ
ดูบัตร
เดี๋ยวผมหาก่อนครับ
บัตรเอาใส่กระเป๋าแล้วนะกระเป๋าเลยไปง่ายๆเรารถรถไฟมัน
น่าจะหายไปแล้วเหลือค่าเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
อ๋อ ผมเจอแล้ว มันจะเจอ นี่ครับ แอบ
เก็บไว้เก็บไว้
โอ้เมื่อกี้ทำไมหาไม่เจอวะ
เออ เก็บไว้ให้นั่นเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ถ้าเราออกจากสีหน้าไปก่อนเราก็
ครับผม
หาย
โอ้เกือบหาไม่เจอครับผมเกือบได้เสียค่าเข้ามาอีกรอบหนึ่ง อันนี้ ก็ข้อควรระวังนะครับ ควรเก็บบัตรไว้ในที่ที่เราหาง่าย เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ออกจาก อุทยานเราต้องใช้บัตรนี้เพื่อแสดงตัวตนตลอด อันนี้ก็เอาไว้ในกระเป๋าแล้วครับ แต่ว่าหาไม่เจอเมื่อกี้ ตรงนี้นะครับ ระหว่างทางมาจะถนนขรุขระนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นลง วนกันไป ส่วนด้านขวามือเรา อันนี้เป็นลานกางเต็นท์นะครับ สามารถกางได้ ตรงมาอีกหน่อยหนึ่งเราก็จะมาเจอกับจุดสูงสุดของที่นี่ นะครับ ก็สวยอยู่นะครับเนี่ย ท้องฟ้าสวยมากเลย ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะสวยกว่าตอนที่เราอยู่ที่ดอยเสมอดาวนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมอยู่นั่นน่ะ ดอยเสมอดาวท้องฟ้ามันปิด มันก็เลยทำให้ถ่ายรูปถ่ายอะไรยากนิดนึง แต่ตอนนี้เวลาประมาณ สิบโมงครับ ท้องฟ้าเปิดแล้ว ก็จะทำให้เราถ่ายรูปแล้วมันติดท้องฟ้าที่สวยงามกว่านะครับ เมื่อเช้ามันดูหม่นๆ โอเค เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปบรรยากาศของที่นี่นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าที่นี่ไม่ได้มาทำอะไรเยอะครับ มาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศอย่างเดียว อ๋อ ที่นี่มีเสาธงชาตินะครับ เป็นเสาธงชาติที่มีสายยาวที่สุดในประเทศไทย แล้วก็มีตำนานของผาชู้นะครับ อันนี้ผมขอไม่เล่าแล้วกัน ก็ให้มาอ่านกันเอานะครับ เพราะว่าไม่ค่อยรู้ข้อมูลเหมือนกันครับ เราก็อ่านมาจากป้ายเหมือนกันก็เลย เดี๋ยว ให้แต่ละคนมาศึกษากันเองเนาะครับ ก็ประมาณนี้ครับผาชู้ และเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปยังดอย เอ้ยไม่ใช่ดอย ถนนหมายเลขสาม อำเภอบ่อเกลือ ก็ฝากรับชมใน อี พี ถัดไปด้วยนะครับ อี พี ที่สาม สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ สำหรับดอยเสมอดาวและผาชู้ อุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่าน